โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีแบบไทยนะ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Discord เราจะมาเกรียน Discord กัน สายด่วนป่วน Discord แบบเป็นการตัด อี พี หนึ่งแล้วกัน เพราะว่าปกติเล่นแต่ stream stream แล้วก็เกรียนเขา วันนี้เราจะมาเกรียนกัน แล้วผมก็จะใช้แอปแปลงเสียงนะครับ แอปนี้แอป Clownfish Voice Changer ก็สำหรับใครที่อยากได้แอปนี้นะ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมาสอนนะ อย่าเลื่อนกันไปล่ะ ดูกันก่อน เดี๋ยวให้ดูรีวิวก่อน ผมจะเปิดเสียงให้ดูก่อนนะ ว่านี่อันนี้ตอนนี้คือเสียงปกติผม ถ้าผมเปิด
ฮัลโหลยัง
มา
เด
แม่
ขอเสียงทุกคนหน่อย
เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดและสอนวิธีโหลดไว้ที่ท้ายคลิป โอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันละ
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราขึ้น
สวยโคตรบอกเลย คนใดที่ถูกเจียวคือคนทอดไข่เจียว
ที่อะไรของมึง
มึงดูชื่อดิ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
ชื่อชายอ๋อฟังเพลงครับ
พี่ตั้มสวัสดีครับพี่ตั้ม
สวัสดีครับ
อ้าวไม่มีใครรู้จักกูเลย
เสียงคุ้นๆนะครับเนี่ย
มึงแม่ง
อืมไม่ผมรู้จักพี่อยู่เออพี่ชื่ออ่าขนมปังเย็นใช่ไหมปังเย็นปังเย็น
ใช่เปล่า
กูชื่อขนมปังเย็นตอนไหนวะ
อ่าพี่เอ่อพี่พี่เล็ก
แล้วกูเหลืออีกสองแสน
ที่ถูกเจียวคือใครครับขอชื่อหน่อย
ครับผมชื่อเอ่อ
แม่ด้วยวะ
ชื่อฉลงครับ เรียกหลงก็ได้ครับ เรียกหลงเฉยๆก็ได้ครับ
ไอ้โคตรมีสาระเลยน้องหลง
ครับ
ดีมาก ดีมาก
ตอนนี้ทำอะไรกันอยู่ครับ กินข้าวกันยังครับ
แกเพิ่งถามไปเมื่อสามวินาทีที่แล้วมึงจำไม่ได้เหรอหลง
เอ้าถามแล้วเหรอครับ
เออ
อ่าถามอย่างอื่นก็ได้กินน้ำกันยังครับเดี๋ยวผมไปก่อน
เฮ้ยได้ดิ
ผมไปก่อนนะครับขอให้ตีไก่ชนะนะครับ
โอ้จะหมดบัญชีแล้วครับ
เออเดี๋ยวก็ได้คืนครับ ผมเชื่อว่าต้องได้คืนแน่นอนครับ
โอเคครับ
เอ อพูดจาดีว่ะเอาเรื่อง
อืม
เป็นลางลางดีลางดี
กูออเลสด้วยเหรอ
มันเดี๋ยวผมไปตัดบับบูนะไปก่อนละ
โอเค
สวัสดีพี่ๆทุกคนครับ
เมกาบางไงหรือเปล่าเฮ้ยชินจัง
อ๋อ
เอล เอ
เอ
เฮ้ยไม่แก้ผ้าวันนี้ใส่เสื้อ
เอลเอกาลสิน
เอล เอ กาฬสินธุ์เข้ามา
เอล เอ ไม่ร้อยเอ็ดหรอครับ
ใช่ แอล เอ ร้อยเอ็ดนะ
เอลเอกาลสินธุ์
น่า
คุณคุณเอล
อ่านชื่อเป็นมันอ่านว่าเอลเอกาแล็กซี่
เอ
อ๋อ เอล เอ กาแล็กซี่
อะไรอีกวะน่ะ เวไหนน่ะ เวไหนฮัลโหล
เคยดูบอลปะเนี่ย
ไม่
เออโอเคช่างมันเถอะ
ผมเคยดูฮะเคยดูฮะอินาซึมะอีเลฟเฟนโก
คือ
ที่มันตีกอล์ฟปะ
อ่าที่มันตกปลา ตกปลาครับตกปลา
มั่ว
ตอนตกปลามันหมุนลอกใช่ป่ะแล้วมันก็บอกไปเลยมังกรฟ้า
โอ้ยนะ
เอาคนไม่เคยดูเหรอช่องเก้าตอนเช้าอะไปเลยเจ้าเบเบดพลังมังกรฟ้า
มันตื่นสิบโมงไป
โอ้ my god
ไปเลยเจ้าเบเบดพลังหงแดง
อี แย่
คนผู้หญิงมันก็เป็นหมด
พี่ พี่เคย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 ตอนไปเรียนกับเพื่อนใช่ไหม แล้วเพื่อนมันนั่ง แล้วเพื่อนมันนั่งแล้วเพื่อนมันไม่รู้ตัวว่าเหม็นหมาเหม็นเลอะเก้าอี้เหม็นคาวที่ผาย
โอ้สวัสดีครับพี่ครับ
กลิ่นมัน
ครับ
กลิ่นกลิ่นมันเหมือนคาวปลาประมาณเนี้ย
ว่าอันนั้นมันเกินมันไม่ขนาดนั้น
เอ้ยกลิ่นมันเหมือนคาวปลาจริงๆก็ก็ตอน
คนใดที่
ก็ตอนนั้นนะพี่ไม่รู้หรอก
ฮะ มันไม่ใช่จะเล่นมุกแต่มันไม่
แล้ว แล้วตอนนั้นนะพี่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 คิดว่าเพื่อนอ่ะมันนั่งทับตรงอะไรตายใช่ไหมแต่เปล่าอ่ะเมนมันออกเว้ย กลิ่นแม่งเหม็นคาวมาก
เดี๋ยว มันเหม็นขนาดนั้นจริงเหรอผมว่าไม่น่าขจักไม่น่าจะขนาดนั้นนะ
มันไม่ขนาดนั้น
เหรอ
จริง
อุ้ยแต่ว่ากลิ่นมันเหม็นมากเลยนะ
ๆไอเหม็นน่าใช่แต่ไม่น่าจะถึงคาวปลานะ
เออจริง
ถ้าถ้าขนาดถ้าขนาดคาวปลาเออพี่ต้องจับมือเขา
ที่ถูกเจียวคือคนทอดไข่เจียว
มันต้องบอกว่าคนเดียวที่ถูกใจ
ไม่เคย
ไม่ก็คือคนทอดไข่เจียวไงครับ คนใดที่ถูกเจียวคือคนที่ทอดไข่เจียวไง
ไปไม่เข้ากันเลย
ไม่ขอไอ้นี่ก่อนกลับไปก่อนซีเรียสเลยจับมือเพื่อนไปหาหมอครับ ถ้ามันจะเหม็นขนาดนั้นน่ะ
จับมือเพื่อนไปหาหมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันนานแล้วอันนี้มันโอ้โหโอ้โหอันนี้เกิดสิบปีแล้วนานแล้ว
โอ้ ไม่อยากให้เพื่อนคนนั้นมาได้ยินเลยนะเครียดเลยอ่ะ
ตอนตอนสมัยเด็กๆไง
อ๋ออย่าว่าแต่ใช้รัตสิทธิ์ล้างนะแล้วแต่ซอย
ไข่ไข่เจียวนี่ไข่ไข่เจียวนี่คือคนที่เข้าดิสมาใหม่ปะ
อ่าเข้าดิสมาใหม่ครับเข้าดิสมาใหม่ล่าสุดเลยครับ
อ๋อ วันนี้เหรอ
หรือว่ามุกนี้ใช้ไม่ได้วะอ่าผมเพิ่งผมเพิ่งเข้ามาสามวันครับ
อ๋อ ถ้าเกิดในไทยอายุนี่คืออายุเข้าเลขสองแล้วใช่ไหม
อ่าเลขสามครับ
เลขสามอ๋อแก่ว่ะ
เอาสิบสามขวบครับสิบสามขวบ
สามสิบเอ็ดนะสิงั้นก็
แล้วอะไรเนี่ยภาพ
คนใดที่ถูกเจียวชื่ออะไรอ่ะ
อ่าชื่ออ่า ชื่อไข่เจียวครับ
โอ้ยเอาชื่อจริงๆสิอุตส่าห์บอกชื่อจริง
เออชื่อจริงชื่อ ชื่อกล้าครับ
ๆชื่อกล้าร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ร้องไม่ได้หรอกครับ ร้องเพลงไม่เป็นเลยครับ
โอ้โห
มาเดี๋ยวร้องให้ฟัง
อืม
อ่ะร้องร้อง
เราจะทำตามสัญญา
อืม ไพเราะสนอหูมากเลย อ่าอ่ามีอะไรจะพูดกับคนดูไหมครับอ่ะคนละหนึ่งคนละหนึ่งสักคนละหนึ่ง คนละหนึ่งอย่างก็ได้
สวัสดีไอ้ตู่
อ๋อไอ้ตู่ ไอ้ตู่ได้ยินเปล่าถ้าได้ยินล่ะ ไอ อ่าคุณมูลเขาบอกหวัดดีนะตู่ภพธร
อ๋อ เข้าใจแล้ว
สวัสดีตู่ประยุทธ์
อ๋อตู่ประยุทธ์อ่าประยุทธ์จันทร์อังคารอ่าพันโลงพันโลงโรงเรียนสตรีวิทย์ แล้วเซนอ่ะเซนเซนมีอะไรจะบอกคนดูไหมฮะ
จะบอกว่า เราน่ารัก
ฮัลโหลสวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับ
ใครวะ
สวัสดีพี่ๆทุกคนครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อุ้ยทำไมต้องดัดเสียงขนาดนั้นน่ะ
เอ่อไม่ไม่ได้ดัดนะ
อ้าวจริงเหรอ
จริงที่สุด
คิดว่า คิดว่าใช้ไอ้นั่นอะโปรแกรม
อืมอืมใช่ใช่
โปรแกรมที่ดัดเสียงให้มัน เข้มเข้มคมคมๆ ขอพูดอีกรอบได้ไหมคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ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 
ไม่เหมือนมาก
ใช่เหมือนมาก
อ่าอันนี้พี่ๆทำอะไรกันอยู่ครับ
เมาส์มอยหอยสังอยู่ค่ะ จะเมาส์จะเมาส์ไหมอ่ะ
อ่าอันนี้พูดกันเกี่ยวกับเรื่องอะไรอยู่ครับ
เรื่อยเปื่อยค่ะ
เรื่อยเปื่อยนะฮะ
ได้ค่ะ เสียงเหมือนแบบโปรแกรมมากเลยอะ
ไม่รู้สิครับบางคนก็ชอบพูดกันอย่างเงี้ยครับ
แต่เขาบอกมันไม่ใช่ไง
คนใดที่ถูกเจียวคือคนทอดไข่เจียว ขอบคุณนะ
แล้วจะคนทอดไข่เจียวถูกเจียวคืออะไรวะ
อ๋อเป็นคนที่ทอด
ไข่เจียว
คนที่ลุกถูกใช้ไปทอดไข่เจียวครับ แบบว่า
อ่า
แบบว่านายประกอบกิจนายไปทอดไข่เจียวให้ฉันกินหน่อยสิได้เดี๋ยวเราไปทอดให้นายกินเองนั่นแหละครับคือคนที่ทอดไข่เจียวครับ
เสียงแบบนี้มันต้องเหมาะกับพวกพันธมิตรอะพวกภาคหนังอะ
เออเออเออใช่ใช่
อะหลงวันนี้เราจะไปเก็บสวยที่ไหนกันดี
แล้วเสียงอาหลงอะ
ทำไม่ได้ทำได้เสียงเดียว
จบแล้ว
เสียงเสียงอาหลงต้องเสียงเล็กๆต้องเสียงเล็กว่าไงอะไรอย่างเงี้ยต้องลองพูดดู
เธอจะมาทับพูดอย่างนี้ไม่ได้นะสี่หาวสามพอสามสามสามพอ
โอ้ยเขาเล้าเราปะเนี่ย
อยากลง
เอ้ยลงไปไหมลงมาลงมา
ใครนะครับพี่ละอ๋อพอเราพอเราเปิดกล้องอ๋อพอเราเป็นใครครับ อ๋อเขาลงไปแล้ว
อืมเขามาดู
แล้วพอเราเขาเป็นพอเราเขาเป็นใครครับ
อ่าหัวหัวกิวมั้ง
เหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมปิดก่อน ดีละอย่าไปบอกใครเขาอย่าไปบอกใครเขา
ผมฟังผมก็รู้แล้ว
ใช่มันรู้อยู่แล้วแหละแต่เขาไม่รู้ผมก็เลยเอ้ยมันมีคนอย่างนี้ด้วยเหรอวะ
มันไม่รู้จริงเหรอฮัลโหล
นั่นน่ะดี วันนี้ผมมาทำคลิปแจกความสุขผมก็เลยต้องดัดเสียงผมกลัวคนอื่นเขาจำผมจำผมได้
อืมครับผม ก็เสียงมันต่างกันตาย
ต่างอยู่นะต่างโคตรแบบต่างเหี้ย
ค่อนข้างเจ็บคอ เกือบไม่ทันนะฮะคุณคุณอะไรนะคุณต้นใช่ไหมครับ
คุณต้าครับผม
อ๋อคุณตาคุณตาคุณต้นมาจากไหนเนี่ยคุณต้นมาจากไหนเนี่ย
อ่ะโอเคตอนนี้ก็อยู่หน้าเดสก์ท็อปของผมแล้วนะครับ เข้า Google เลยเข้า Google แล้วก็พิมพ์คำว่านี่กันเลย Cloud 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 Clownfish Voice Changer นี่ถ้าไม่อยากพิมพ์ก็เดี๋ยวผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับ Enter เข้าไปจะมาหน้านี้พอกดเข้ามาหน้านี้มันก็จะมาโผล่หน้านี้นะครับสังเกตนะว่าต้องเป็นของของของเขาโดยเฉพาะนะตัวเนี้ย transfer dot com ปึ๊บเข้ามาจะอยู่หน้านี้แล้วกดดาวน์โหลดเลย พอกดดาวน์โหลดมันก็จะมาเข้าอยู่หน้าดาวน์โหลดพอกดเข้าไปปึ๊บก็ติดตั้งง่ายครับกด next ตัวนี้ก็กด next ไปตัวนี้ก็ได้แล้วแต่นะได้ที่เราชอบนะไม่ว่าจะเป็นอ่าได้ C D E H F อะไรก็แล้วแต่นะพอกด next ไปก็ติดตั้งเสร็จพร้อมใช้งานได้เลย พอเข้าหน้าใช้งานแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับอ่าตัวโปรแกรมอยู่ไหนตัวโปรแกรมอยู่นี่ พอเรากดเข้ามาปุ๊บ เรากดคลิกขวาเข้ามา กด turn on กด setting แล้วก็ใช้ได้เลยเรามาลอง ทดสอบเสียงกันดูนะว่าใช้ได้ไม่ได้ ถ้าอยากทดสอบเสียงนะครับเข้าอย่างนี้เข้าที่ตัวลำโพง เข้าที่ setting Sound Control Panel เข้าที่ Sound เข้าที่ Record สิ แล้วก็เข้าที่ไมค์ของเรา เข้าที่ Listen แล้วกด Listen Driver Apply ฮัลโหลเอ้ยมันไม่ขึ้น อ่า มันต้องเป็น
สีส้มนี่ไง เป็นสีส้มเสียงขึ้นแล้ว
แล้วก็มีเสียงโคน
เสียงแบบ Fast motion slow motion เสียงเด็ก
เสียงโล
บอทสวัสดีชาวโลก
เสียงโล ก็จะมีเท่านี้วิธีการปิดก็ แล้วก็ turn on เสียงก็ปกติแล้ว ถ้าไม่อยากใช้ก็นี่ clear effect ปึ๊บน่าจะกลับมาขาวแบบนี้ มีเอ่อ action เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มี action มี action mixer เสริมอีกเยอะนะครับ เราจะใส่แบบบวกเข้าไปก็ได้นะ แล้วก็ใส่ pitch เพิ่มเสียงเอา ยังไงก็ลองไปเล่นกันดูนะฮะ ชอบสนุกถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Bmo Tag ด้วยนะฮะ กับรายการใหม่นะ รายการสายด่วนป่วน Discord อันนี้เป็น อี พี หนึ่ง อี พี แรกก็หวังว่าทุกคนจะชอบใจกันนะ โอเค ฝากช่องฝากช่องฝากรายการไว้ด้วยนะฮะ กด sub กดไลค์กดแชร์นะ กด Subscribe แล้วก็กดอ่าแวะไปกดใน Facebook ด้วยก็ดีนะ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม